เป็นร้านสไตล์กุ๊กช็อปนะครับ เป็นอาหารสไตล์ฝรั่งผสมจีนเขาทำมารุ่นที่ 2 แล้วนะครับ เปิดมาแล้ว 60 กว่าปี ได้รับความนิยมมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นี่ยัดไส้หอมใหญ่มะเขือเทศหมูสับครับไส้แน่นนะครับ ขอลองชิมก่อนไส้เปล่าเลย อร่อยอ่ะ อันนี้สลัดเนื้อนะครับ อันนี้หั่นเป็นชิ้นเต๋ามาพอดีคำเลย เรื่องของกับผักอร่อยมากด้วยความชุ่มฉ่ำความกรอบของผัก แล้วตัดเค็มตัดหวานไปได้อย่างดีเลยอะสดชื่นเลยอย่างเงี้ยขอลองกุ้งกระเทียมนะมันนี่เลยหนุ่มเนี่ย อันนี้คือฉ่ำๆเลยขออีกทีเนี่ยมันออกเค็มนะถ้าเราไม่ได้โดนมันแบบเต็มๆอ่ะเค็มหวานปนกันรวมกันมันมาก อร่อยโอ้ยอย่างเงี้ยกินเพลินๆเลยอ่ะ